สวัสดีครับ ผมนาวากาศเอกธนุต อุดรปรีชาครับ เป็นเจ้าของรถ Toyota Corolla Cross GR Sport สีแดง เพราะว่าผมเคยผิดหวังจากที่อื่น แต่ผมเป็นแฟนคลับของที่เนี่ยระยะเวลาน่าจะเกิน 10 ปี แต่ไม่เคยได้ไปติดนะครับ ครั้งนี้ผมได้มีโอกาสติดเพราะชื่อเสียงที่เนี่ยความรู้สึกผมเนี่ยผมไปดูรถเจ้านาย แล้วมันดูดีเสียงมันเพราะ ผมก็ถามเจ้านายติดไหนบอก Rocket Sound ผมบอกแพงไหมบอกเฮ้ยไม่แพงหรอกได้แนวความคิดแล้วเฮ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าผมซื้อรถใหม่คันแบบนี้นะผมจะติด Rocket Sound พอใจครับ เพราะว่าพอใจตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานมันไม่เสร็จผมก็กลับไปก่อนไอ้ตรงที่แผงที่หลุมยางอะไหล่ผมเห็นเด็กเขาทำแล้วขนาดเขายังไม่ได้หุ้มสักหลาดผมเห็นโครงแล้วเขาออกแบบได้เนียบการออกแบบที่เนียบได้เพราะเฮียก็มีเครื่องมือที่ดีเฮียพลเนี่ยเขาเครื่องมือก็มาจากอเมริกา แล้วก็มีห้องทำแล้วช่างก็เป็นมืออาชีพสวยนะขนาดยังไม่ขึ้นรูปนะผมพอใจ คือ Rocket Sound นะเขามีเครื่องเสียงตั้งแต่ราคาหมื่นต้นถึงเป็นแสน เพราะเขาก็มีรถที่เฮียพลเขาทำมาไว้เป็นตัวอย่าง แล้วก็จะมีห้องฟังเพลงอยู่ 3 ห้อง ถ้าพวกเพื่อนๆนะครับอยากติดเครื่องเสียงผมขอแนะนำที่ Rocket Sound เลยที่นี่เลยครับรัชดาซอย 36 นะครับติดถนนใหญ่เลยครับ อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมใช้จริงแล้วผมมาติดแล้วนะครับ เพราะว่าของเขาดีจริงๆ ผมชอบอัธยาศัยที่นี่ครับมันอบอุ่น และอย่างหนึ่งโดยเฉพาะห้องที่มารอเนี่ยระหว่างรอรับรถเนี่ยมี Wi-Fi ให้ใช้ด้วย ถามภรรยาพอใจไหม
เค
เห็นไหมเขาโอเคนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะให้ภรรยาเขาใช้ก็ดูเขาใส่เสื้อสีแดงนะครับ ก็คือรถแดงเสื้อแดง
แดงค่ะดีนะรองเท้าไม่แดงด้วย
คือ ผมแนะนำ Rocket Sound นะครับ เพื่อนๆที่นี่ดีจริงๆ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับคุณลูกค้ามาแล้วใช่ไหมคะ กับคุณลูกค้าเจ้าของรถ Toyota Corolla Cross VR Sport ตอนนี้ไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ติดตั้งอะไรและพิเศษยังไงบ้าง พี่เมย์พาเราไปดูกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือติดตั้งซับหลุมยางอะไหล่ Prism SQ102 DSP ค่ะ
ค่ะ
จะมีการ damp ทั้งหมดลูกค้า request มาก่อน damp 2ชั้น
อ๋อ
ข้างหลังตรงซับหลุมยางอะไหล่ลูกค้าก็
อืม
damp ด้วยจำนวน 2 แผ่น
ค่ะ
เท่ากับคันนี้ damp ทั้งหมด 10 แผ่นค่ะ
ยังมีคำถามว่าเฮ้ย damp สองชั้นคือยังไงมาดูตรงนี้ก่อนนิดนึงทุกคนการ damp สองชั้นนี่ค่ะ ข้างนอกที่ทุกคนเห็นกันเดียมันคือแค่ชั้นนอกเท่านั้นทุกคน แต่ว่าหากเราแกะลำโพงออกมานะคะ ข้างในเนี่ยเราจะ damp อีกชั้นหนึ่งด้วยค่ะ การ damp สองชั้นอย่างนี้เนี่ยดียังไงคะพี่เมย์
ข้อ 1 ประตูของรถญี่ปุ่นมันก็จะมีช่องว่างของอากาศ
ค่ะ
พอ damp 2ชั้นปุ๊บก็ช่วยเรื่องการกั้นแรงดันอากาศ
อืม
ทำให้ประตูเปรียบเสมือนตู้ลำโพง
ค่ะ
ทำให้ mid bass ถ่ายทอดเสียงออกมาแน่นกระชับไม่สั่นคลางด้วยค่ะ
ก็ตรงนี้ที่ติดตั้งแผ่น damp เนี่ยติดตั้ง2แผ่นเพื่ออะไรคะพี่เมย์
ด้วยด้านหลังจะเป็นการติดตั้งซับหลุมยางอะไหล่นะคะมันเป็นโครงสร้างเหล็กอยู่แล้วพอมีการสั่นสะเทือนมันก็จะมีเสียงรบกวนด้วยอันนี้ก็ช่วยให้มันแน่นกระชับยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อื เข้าใจแล้วค่ะทุกคนคือถ้าติดตั้งไปกับตัวเหล็กเลยเนี่ยบางครั้งเวลา sub มันสั่นเวลา sub มันทำงานมันมีการสั่นนะคะทุกคนมันก็จะแบบกระแทกกันมีเสียงสั่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
การติดตั้งแผ่นแดมไปก็ทำให้แบบมันปึกๆค่ะทุกคนเวลา sub ถ่ายทอดเสียงออกมาจะได้แบบหนักแน่นแล้วก็ไม่สั่นค้างค่ะทุกคนบางคนก็อาจจะมีคำถามว่าเฮ้ยติดตั้งตัว
ค่ะ
sub ยางอะไหล่แล้วเนี่ยแม่แรงการใช้งานต่างๆเนี่ยมันยังแบบสามารถวางอุปกรณ์แล้วก็ใช้งานวางของได้เหมือนเดิมไหมชิ้นงานเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมฟังก์ชันยังใช้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเราทำออกแบบดีไซน์ให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยคันต่อคันเลยค่ะ
ค่ะถัดมาค่ะนอกจากในเรื่องของบริเวณห้องสัมภาระทางด้านหลังอย่างที่พี่เมย์บอกว่าคันนี้ได้เปลี่ยนลำโพงทั้งคู่หน้าคู่หลังเป็นของ Prism ด้วย
ใช่ค่ะ
คันนี้ใช้เป็นของอะไรคะพี่เมย์
ก็คู่หน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นของ
ค่ะ
Prism MS 700K Pro ค่ะ
อ๋อตัวรุ่นยอดนิยมเลยค่ะ
ใช่ค่ะติดตั้งในช่องเดิมได้เลยนะคะส่วน tweeter ก็ติดด้านหน้าแดชบอร์ดได้เลยค่ะส่วนลำโพงคู่หลังก็อยู่ในซีรีส์เดียวกันก็จะเป็นลำโพงของ
ค่ะ ค่ะ
Prism MS 600K Pro เช่นกันค่ะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดค่อนข้างได้รับความนิยมเช่นกันค่ะในองค์ประกอบของรถคันนี้คุณลูกค้าเพิ่มเติมคือส่วนของ
ค่ะ
แอมป์ Prism MS 8.6 DSP
อ๋อใส่แอมป์ด้วย
เพื่อขับลำโพง 2คู่นี้ด้วยเป็นการติดตั้งที่อยู่ใต้เบาะฝั่งซ้ายค่ะ
ค่ะ ตัวเล็กมากเลยนะพี่เมย์
ใช่ค่ะติดตั้งในตำแหน่งใต้เบาะได้เลยเบาะสามารถเลื่อนหน้าหลังอะไรได้ปกติเลยค่ะ
ค่ะ ปกติจุดนี้เป็นจุดที่มองไม่เห็นนะทุกคนเพราะว่าเราอาจจะต้องวางเก้าอี้ทับไปอยู่แล้วแต่ว่าทางเรา Rocket Sound ก็ทำงานให้ดูออกมาเรียบร้อยทุกๆตำแหน่งค่ะถึงตอนนี้เรียกว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่าการติดตั้งตัว MDSP เนี่ยดียังไงคะพี่เมย์
แอมตัวนี้1ช่วยเรื่องกำลังขับของตัวลำโพงด้วยนะคะเขาจะมีหน้าจอ
ค่ะ
display ไว้สำหรับปรับ volume เสียงปรับระดับ
ค่ะ
volume เสียง volume sub นะคะสามารถฟังเพลงจาก front เดิมติดรถก็ได้
อ๋อ
หรือจะจากพอร์ต USB ที่เราต่อให้คุณลูกค้าก็ได้หรือจะเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ค่ะ
คนตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่ไม่ต้องการเปลี่ยนหน้าจอรถคือต้องการใช้หน้าจอเดิมๆอยู่เราก็สามารถใช้ตัวภาคขยายของตัว controller ตัวจิ๋วๆตัวนี้ค่ะทุกคนในการขยายสัญญาณลำโพงได้ทุกตัวเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นลำโพงคู่หน้าแยกชิ้น2ทางแล้วก็ลำโพงรวมชิ้นคู่หลังนะคะตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะแล้วตัวนี้เท่าไหร่คะพี่เมย์สำหรับตัว
ราคาเบาๆ 13,500 บาทค่ะพร้อมติดตั้งเลยพร้อมทำครอบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะ คุ้มมากรวมติดตั้งนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับรถคันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นระบบ
ใช่ค่ะ
system ที่ครบครอบคลุมเลยนะคะใช้ front เดิมติดรถแต่ว่าเราเพิ่มตัวภาคขยายแล้วก็ตัว DSP เข้าไปนะคะสำหรับขับลำโพงทั้ง2คู่แยกชิ้นคู่หน้ารวมชิ้นคู่หลังแล้วก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของตัว sub ในยำอะไหล่แล้วก็ยัง damp ทั้งประตูหน้าหลัง2ชั้นแล้วก็ในส่วนของบริเวณที่ติดตั้ง sub ด้วยค่ะทุกคนพี่เมย์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในงบประมาณเท่าไหร่คะ
สำหรับงบประมาณในการติดตั้งคันนี้นะคะก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
50,000 ต้นๆนะคะ
ถือว่าราคาดีนะคะพี่เมย์เพราะว่าทุกอย่างนี่รวมติดตั้งหมดแล้วเลยใช่ไหม่คะ
ราคาดีค่ะ ใช ค่ะสามารถผ่อน 0% ได้ด้วยนะคะ
0% ได้นานถึงกี่เดือนคะพี่เมย์
ได้ 10 เดือนเลยสำหรับชุดนี้
โอ้โหทุกคน ง่ายๆ จิ๊บๆเลยค่ะ ก็เท่ากับเดือนละประมาณ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแล้วก็ได้ system ทั้งหมดนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะเป็นคนที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หรือว่ารู้สึกว่าระบบความบันเทิงเดิมในรถยนต์ของคุณเนี่ยยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ติดต่อมาที่เราค่ะ Rocket Sound เราก็อยู่ที่
รัชดาภิเษก36 ค่ะ
หรือว่าจะติดต่อมาที่ช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook Rocket Sound Thailand Line @Rocket Sound แล้วก็ YouTube Rocket Sound Channel ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะที่เบอร์
02-792-9999 เปิดให้บริการทุกวันนะคะ
ค่ะยังไงคลิปนี้ชอบยังไงกด subscribe ให้ตี้กับพี่เมย์นิดนึงนะ มีอะไรดีๆเรามาฝากใหม่วันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ